สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่ดาหรือพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะนะคะ ใครที่แชร์ให้พี่ดานะคะ ขอให้รวยรวยรวยแล้วก็รวยรวยรวยนะคะ พี่ดาจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะนะคะอืมนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับหนึ่งคือเรื่องการงานนะคะ การงานของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะคะ โอ้โห ให้ระวังเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นชนวนสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้การงานเราแบบติดติดขัดขัดนะคะ แล้วอยู่ดีๆนะคะ คนจะบันดาลโทสะให้เราหงุดหงิดใจนะคะ แต่ ทุกอย่างคุณผ่านพ้นได้ เพราะเจ้านายนะคะ ก็ยังเอ็นดูคุณอยู่นะคะ แต่คุณจะจุกจิกใจเรื่องเพื่อนร่วมงานนิดหนึ่งนะคะ เพราะเพื่อนร่วมงานบางบางครั้งนะคะ เราสั่งงานไปอาจจะทำไม่ถูกไม่ถูกใจเรามั่งนะคะ แต่เราก็เกิดการกดดันมั่งนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะ เรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณช่วงนี้ จะมีเรื่องใช้จ่ายเยอะนะคะ รายจ่ายรออยู่ข้างหน้าเยอะนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ลงตัวนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะสะพัดเข้าสะพัดออกนะคะสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ อืมนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคนะคะ ให้เสี่ยงกับ คนเป็นลูกเป็นหลานเรานะคะ เล็กๆนี่นะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะเสี่ยงเลขอะไรก็ให้เขาไปหยิบลอตเตอรี่ให้นะคะ ให้ลูกหลานคนในครอบครัวเรานะคะ คนในครอบครัวอาจจะให้โชคให้ลาภเราได้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เรื่องความรักนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ อืมนะคะ ถือว่าความรักของคุณช่วงนี้นะ ถือว่าโอ้โหโรแมนติกมากนะคะ แต่ ควรระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ในการเดินทางเนาะ นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็ถือว่าทุกอย่าง ก็มีทางออกเสมอนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายของคุณช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ อาจจะปวดหัวนิดนึงนะคะ ไข้หวัดหลอดลมอักเสบนะคะสำหรับช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ สิ่งที่พี่ดาจะขอแนะนำนะให้แก้แก้แก้กรรมหรือเสริมเสริมเสริมดวงของคุณในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะหนึ่งนะคะ ให้ ไปปล่อยปลาไหลนะคะอืมนะคะกี่ตัวก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองต้องไปทำสังฆทานยานะคะอืมนะคะหรือถวายอาสนะนะคะที่ที่พระรองนั่งนะคะ เวลาสวดนะคะอืมถวายห้าอันเก้าอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ จะเปิดทางแสงสว่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบบติดติดขัดขัดนะคะ มันจะผ่านไปได้ดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะอืมนะคะ ใครนะคะที่กดแชร์ให้พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ การเงินความรักนะ เจอสิ่งที่ดีๆนะคะ พี่ดาขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ